ใช้สองตัวผสมกัน ระหว่างจอห์นสันกับยากันยุง วันนี้ป๊าป๊าจะนวดหน้าด้วยยากันยุงให้นะโกฮังนะ ยากันยุงเบบี้แบมบี้นะลูกนะ นี่นะ เป็นยากันยุงนะสำหรับเด็กนะ เป็นออร์แกนิกด้วยนะ บีบลงไปหนึ่งหยดนะ นี่ ป้ายจอห์นสันเข้าไปอีกปาบปาบปาบผสมผสมผสมอย่างนี้เลยเนี่ย เป็นบริการนวดหน้าด้วยยากันยุงนะครับพี่น้องครับ แปะแก้ม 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 แก้ม ทั่วหน้าแล้วก็ลูบ แล้วก็ลูบ แล้วก็ลูบ ลูบ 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 แล้วก็ลูบ แล้วก็ลูบ ลูบ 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 มาโกยเหนียงหน่อย โกยเหนียงหน่อย โกยเหนียงโชว์กล้องหน่อย โกยเหนียงหน่อย นวดหน้าด้วยยากันยุง มีที่ไหนเขายากันยุงมานวดหน้ากันนะฮะ มีที่นี่แหละมาม่าบอกว่านวดได้ เอาจัดไป มาม่าบอกใช้ได้ ยากันยุง อันนี้เป็นการบริการนวดหน้าด้วยยากันยุงนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ใต้คางหน่อยลบรอย ลบรอยน้ำหมากหน่อยลูก ลบรอยน้ำหมาก ลบรอยน้ำหมากนะ ลบรอยน้ำหมาก เฮ้ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับผม ลบรอยหัวคิ้วหน่อย เมมเมมเมมเหรอลบรอยตีนกาก่อน ลบรอยตีนกาก่อน ลบรอยตีนกา เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วอ่ะแปะกัน ใช่โย เฮ้ย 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 อ้าว เรียบร้อย